ไพ่ The Magician นะคะ หมายเลข1นะคะ เรียกว่าเทพแห่งเวทมนต์นะคะ ท่านชื่อเทพเฮอร์เมสนะคะ เทพผู้มีความสำเร็จนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะท่านเป็นบุตรของซูสกับมายา ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งรัตติกาลนะคะ เป็นเทพที่สวมหมวกมีปีกรองเท้ามีปีก และเขาก็มีคาถาวิเศษด้วยนะคะคล่องแคล่วว่องไว เป็นเทพผู้ติดต่อการเจรจานะคะ ระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ เป็นเทพแห่งการค้าขายการเจรจาการต่อรอง เรื่องใดที่ท่านเข้าไปข้องเกี่ยวมักจะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ความหมายหลักของไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่สมองใส เป็นคนที่เรียนรู้ไวนะคะ นักปฏิบัติ นักเจรจา การโน้มน้าวนะคะ ความหมาย The Magician นะคะ สมองใสเรียนรู้ไวนักปฏิบัตินักเจรจาการโน้มน้าวจิตใจนะคะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ